อ๋อเผลอแป๊บเดียวปีใหม่อีกแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ก็ในนามของเทพแห่งแสงสว่าง วันนี้ก็อยากจะมามอบบทเพลงน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ก็ไปฟังบทเพลงที่มิกาเตรียมมาให้กับทุกคนเลยนะคะอ่ะเซ่เนาะ New Year's coming, we going to smashing ขอให้มีแต่รอยยิ้มมีแต่รักอันปลื้มปิ่มเริ่มแบบ amazing bless your dream is going to become a shining rising star สวัสดีปีใหม่จะอยู่แพ้ฉันแล้ววิ่งมาเปรียบเสมือนดวงดาราดาวจิตใจไม่หลงหนีปัดเอาเป่าสิ่งชั่วร้ายมาอุบายอย่าย่างกายจะสู่มิตรที่ดีวัดหาร่ำรวยไม่ห่างกันอ๋อจะหมดเวลาแล้วเหรอคะ จะไม่จะลงจะมองจะจำไม่เหมือนเล่นเขาเขารักเข้ามาไม่แพ้ชะตากับแค่ลิขิตลงคิดที่ไม่มีแผลใจไม่ซัวใหม่ไม่เกลียดตาปามามาอากงอารมณ์จะมาคิดเพื่อเจอเมื่อจิตในโลกภัยแก่จะแข็งแรงอุปสรรคไม่เว้นสุขแท้ทั้งปี New Year New Me ปีที่แล้วก็พูดแบบนี้แหละฮ่าฮ่าอย่าแซวดิเดี๋ยวปีนี้เอาใหม่อ่ะ Happy New Year 2025 นะคะ ฮัจ้า